สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องหนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าติดต่อสถาบันการเงินเจ้าหนี้ไปแล้ว แต่ว่าเรื่องเนี่ยไม่คืบหน้า หรือว่าไม่ได้รับการติดต่อกลับนะคะ หรือว่าในเคสกรณีที่ปรับโครงสร้างหนี้อยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้กำลังประสบปัญหาจ่ายไม่ไหว หรือในเคสที่คุยกันยังไงก็ไม่ได้ข้อยุติสักที วันนี้ค่ะ Wealth News ของเรามีอีกหนึ่งทางออกในการแก้ปัญหาเรื่องหนี้ นั่นก็คือทางด่วนแก้หนี้นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับมาตรการทางด่วนแก้หนี้กันก่อนนะคะว่าคืออะไร ทางด่วนแก้หนี้เนี่ยเป็นช่องทางหนึ่งนะคะที่แบงก์ชาติเนี่ยเขามีการตั้งขึ้นมา เพื่อช่วยสนับสนุนหรือว่าเสริมการทำงานของศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน ตัวย่อก็คือสคง.ศูนย์นี้เดิมทีเนี่ยจะมี call center อยู่แล้วนะคะก็คือ 1213 แล้วก็มี Website ด้วยค่ะ ซึ่งทางด่วนแก้หนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องหนี้โดยเฉพาะนะคะทำให้ลูกหนี้ที่มีปัญหาสามารถติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ หลักการทำงานของทางด่วนแก้หนี้นะคะก็คือว่าจะทำหน้าที่เป็นตัวกลาง ส่งข้อมูลของลูกหนี้นะคะไปให้กับสถาบันการเงินเจ้าหนี้ค่ะโดยที่ถ้ามีคำถามว่าต่างยังไงกับที่เราติดต่อเองนะคะ ต่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าในกรณีที่เราติดต่อไปแล้วแต่ติดต่อไม่ได้นะคะ หรือว่าเรื่องเนี่ยไม่คืบหน้าหรือไม่ได้ข้อยุติ เราก็สามารถให้ทางด่วนแก้หนี้เป็นตัวกลางได้นั่นเองนะคะ เพราะว่าข้อมูลที่เราส่งให้กับทางด่วนแก้หนี้เนี่ยเขาจะมีการส่งให้กับสถาบันการเงินเจ้าหนี้ทุกๆสัปดาห์นะคะ สัปดาห์หนึ่งเนี่ยอย่างต่ำคือ 2 ครั้ง ก็คือวันจันทร์กับวันพฤหัสบดี ถ้าช่วงไหนที่มีลูกหนี้เยอะนะคะเขาก็จะเพิ่มความถี่ในการส่งข้อมูลให้กับสถาบันการเงินเจ้าหนี้นั่นเองนะคะหลังจากส่งข้อมูลไปแล้วนะคะภายใน 2 อาทิตย์ค่ะ สถาบันการเงินเจ้าหนี้จะต้องติดต่อลูกหนี้กลับมาเพื่อเจรจาแล้วก็แก้ปัญหาร่วมกันนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าภายใน 2 สัปดาห์ยังไม่ติดต่อกลับมา ลูกหนี้ก็สามารถที่จะโทรศัพท์ไปแจ้งได้ที่หมายเลข 1213 นะคะ เพราะโดยปกติการทำงานของสคง.นั้นนะคะ เขาจะให้สถาบันการเงินเจ้าหนี้เนี่ยรายงานความคืบหน้าในการแก้ปัญหาของลูกหนี้แต่ละราย กลับมาที่สคง.ด้วยทุกวันที่ 10 20 แล้วก็ทุกสิ้นเดือนนั่นเองนะคะ ดังนั้นในกรณีที่เกิดมีปัญหาขึ้นมานะคะ ผ่านไปแล้วตามระยะเวลาแล้วยังติดต่อกันไม่ได้นะคะ ทางสคง.ก็จะสอบถามไปเพื่อให้ได้คำตอบนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น และจะทำหน้าที่เป็นตัวกลางเพื่อให้ปัญหาเรื่องหนี้ยุติโดยเร็วนั่นเองค่ะส่วนลูกหนี้แบบไหนนะคะที่สามารถเข้ามาตรการทางด่วนแก้หนี้ได้บ้าง ก็ต้องตอบเลยนะคะว่าลูกหนี้ทุกประเภทวงเงินนะคะ จะเป็นบุคคลหรือว่าจะเป็นธุรกิจ SME ก็ได้เหมือนกัน และทุกสถานะของการเป็นหนี้เลยนะคะ คุณจะเป็นหนี้ปกติจ่ายปกติอยู่นะคะ แต่ว่าขาดสภาพคล่องเริ่มไม่ไหวแล้ว อันนี้ก็เข้ามาตรการได้ เป็น NPL แล้วก็เข้ามาตรการนี้ได้นะคะ หรือว่า จะเริ่มมีปัญหาในการปรับโครงสร้างหนี้ก็สามารถเข้ามาตรการทางด่วนแก้หนี้ได้เหมือนกันค่ะส่วนวิธีการในการที่จะติดต่อทางด่วนแก้หนี้นะคะเหมือนที่ได้บอกไปว่า 24 ชั่วโมงก็เป็นเพราะว่าเราสามารถติดต่อกรอกข้อมูลแล้วก็ส่งข้อมูลผ่านทาง Website ได้นั่นเองค่ะเข้าไปที่ Website www.1213.or.th/app/debtcase นะคะหรือถ้าใครยังงงอยู่ไปที่ Google เลยค่ะแล้วเสิร์ชคำว่าทางด่วนแก้หนี้เท่านี้ก็จะเจอช่องทางในการกรอกข้อมูลแล้วนะคะหลังจากที่เข้าไปหน้าตา Website นะคะก็จะเข้าไปหน้าแรกเนี่ยไปอ่านข้อมูลที่เรียบร้อยก่อนนะคะว่าเงื่อนไขของมาตรการของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างหลังจากนั้นก็กดยอมรับค่ะพอกดยอมรับแล้วก็จะเข้าไปสู่หน้าของการกรอกข้อมูลแล้วนะคะซึ่งตรงนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญค่ะข้อมูลที่ครบถ้วนก็จะทำให้เราเนี่ยได้รับการแก้ปัญหาที่ค่อนข้างเร็วนะคะไม่ต้องมาตามข้อมูลกันต่อเพราะเรากรอกได้ครบถ้วนแล้วข้อมูลเนี่ยแบ่งเป็น2ส่วนนะคะเป็นข้อมูลส่วนบุคคลกับข้อมูลทางด้านการเงินค่ะข้อมูลส่วนบุคคลก็กรอกให้ครบนะคะโดยเฉพาะตรงที่เขามีดอกจันเอาไว้ชื่อนามสกุลนะคะรหัสอ้างอิงอันนี้เลือกได้3แบบเลยค่ะเลขที่บัตรประชาชนนะคะเลขที่หนังสือเดินทางเลขที่จดทะเบียนนิติบุคคลนั่นก็แปลว่าถ้าเป็นนิติบุคคลก็ใส่เลขที่จดทะเบียนนิติบุคคลได้เลยนะคะหลังจากนั้นนะคะก็ บอกเหตุผลค่ะว่าทำไมเราถึงเข้าโครงการทางด่วนแก้หนี้นะคะซึ่งเหตุผลเนี่ยก็ไปตามความเป็นจริงของแต่ละคนเลยนะคะบางคนอาจจะตกงานนะคะรายได้หายไปก็เลยไม่สามารถจะผ่อนชำระได้แล้วหรือบางคนติดต่อธนาคารไปแล้วแต่ไม่ได้รับการติดต่อกลับนะคะก็เลยต้องใช้ทางด่วนแก้หนี้นะคะก็สุดแล้วแต่นะคะของแต่ละคนหลังจากนั้นค่ะมาดูส่วนของการให้ข้อมูลทางด้านการเงินนะคะผู้ให้บริการของเราเลือกเลยนะคะสถาบันการเงินเจ้าหนี้ของเราคือที่ไหนแล้วก็เลือกแนวทางที่เราต้องการอันนี้เนี่ยต้องพิจารณาดูดีๆนะคะว่าจ่ายไม่ไหวตอนนี้หรือมีปัญหาตอนนี้แล้วแนวทางที่อยากได้มีอะไรเขาให้เลือกหลายข้ออยู่เหมือนกันจะยืดระยะเวลาชำระหนี้จะพักชำระเงินต้นลดอัตราดอกเบี้ยยกเว้นหรือผ่อนปรนดอกเบี้ยผิดนัดชำระหรือเปลี่ยนประเภทหนี้เพื่อให้ดอกเบี้ยเนี่ยถูกลงหรือจะปิดหรือชำระหนี้เร็วขึ้นเยอะแยะเลยนะคะก็เลือกตามความต้องการของเราส่วนตัวผลิตภัณฑ์ก็ดูว่าเป็นสินเชื่อที่มีอยู่ที่ต้องการแก้เนี่ยเป็นสินเชื่อประเภทไหนบัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลสินเชื่อกดเงินสดก็แล้วแต่นะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าในหนึ่งธนาคารเนี่ยมีปัญหาเรื่องหนี้ที่อยากจะแก้มากกว่า1ผลิตภัณฑ์เช่นสมมุติว่ามีบัตรเครดิตแล้วของแบงก์ A แต่แบงก์ A เนี่ยยังมีสินเชื่อส่วนบุคคลที่อยากจะแก้ด้วยอันนี้ก็ไปกดเพิ่มผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็ระบุสาขาให้เขาด้วยเหมือนกันนะคะว่าเราไปทำธุรกรรม สาขาไหนอย่างไรนะคะ ต่อมาถ้าเกิดว่าการแก้หนี้ของเรามีมากกว่า1สถาบันการเงิน ลองดูด้านล่างจะมีปุ่มที่เขียนว่าเพิ่มสถาบันการเงิน อันนี้ก็กดเพิ่มเข้าไปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็เหมือนเดิมก็คือเลือกแนวทางที่ต้องการ บอกแนวทางที่ต้องการของธนาคารแรกไปแล้ว สถาบันการเงินที่2ของเราต้องการแบบไหนก็ใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นก็กดเพื่อขอรับรหัสติดตามเรื่องนะคะ โดยรหัสติดตามเรื่องเนี่ยจะถูกส่งมาทาง SMS ค่ะ แล้วเราก็ไปเอาหมายเลขที่ส่งมาทาง SMS เนี่ยกลับมากรอกใน Website อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กดส่งข้อมูล เท่านี้ก็ถือว่าเป็นการส่งข้อมูลให้กับทางด่วนแก้หนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะประมาณ 7-10 วัน หรือว่าตีไปเลย 2 อาทิตย์ก็แล้วกันนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่หรือว่าสถาบันการเงินเจ้าหนี้เนี่ยติดต่อเรากลับมา แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ติดต่อกลับมานะคะ ก็สามารถโทรศัพท์ไปแจ้งที่หมายเลข 1213 นะคะ ศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินได้เลยนะคะ โดยอย่าลืมค่ะ เขาจะถามรหัสติดตามเรื่องของเรานะคะ เราก็ต้องจำรหัสติดตามเรื่องให้ได้ด้วยเพื่อแจ้งเจ้าหน้าที่ จะได้ทำให้เขาทำงานได้เร็วมากขึ้น แล้วก็ตามเรื่องให้เราได้เร็วมากยิ่งขึ้น เท่านี้ก็ถือว่าทำให้เรานั้นมีโอกาสจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้เร็วมากยิ่งขึ้นแล้วค่ะ ส่วนใครที่อยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของปัญหาการเป็นหนี้มาตรการช่วยเหลือต่างๆ ใน Website ของธนาคารแห่งประเทศไทยเขารวบรวมเอาไว้หมดเลยนะคะ ทั้งลูกหนี้รายย่อย ลูกหนี้ธุรกิจ แล้วก็ช่องทางในการติดต่อกับสถาบันการเงิน รวมไปถึงมาตรการในการช่วยเหลือต่างๆ อีกเพียบเลย ไปหาข้อมูลกันได้ใน Website ของแบงก์ชาติเพิ่มเติมค่ะ